สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณเช่นเคยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของมี่อัพเสมอๆสำหรับในคลิปนี้ขออนุญาตที่จะมารายงานข่าวสารเกี่ยวกับท่านอ้นนะคะ หลังจากที่มีกลุ่มหลายๆกลุ่มเลย ที่ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาตรวจสอบ ออกมาจับผิดก็ว่าได้ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูที่การวิพากษ์วิจารณ์ของคุณอัษฎางค์ ยมนาคหรือว่าคุณเอ็ดดี้ ดังนั้นเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของคุณอ้น หรือว่าใครก็แล้วแต่ สามารถที่จะร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้วิพากษ์วิจารณ์ได้ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า คุณเอ็ดดี้ได้โพสต์เอาไว้เมื่อ 4 วันก่อน ในยุคที่ข้อมูลเท็จแพร่กระจายเร็วกว่าแสง ผมเลือกที่จะยืนอยู่กับความจริง แม้จะรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนจะต้อนรับมัน ผมไม่ใช่คนดัง ผมไม่ใช่นักการเมือง แต่ผมคือพลเมืองคนหนึ่ง ที่เชื่อว่าทุกคนมีสิทธิและหน้าที่ในการตั้งคำถาม ตรวจสอบ และปกป้องสิ่งที่ควรจะถูกปกป้อง ข้อมูลที่ผมนำเสนออาจจะทำให้บางกลุ่มนั้นไม่พอใจ เพราะว่ามันสะเทือนถึงอำนาจและผลประโยชน์ ผมจึงถูกใส่ร้าย โจมตี บิดเบือน แต่ผมไม่เคยคิดจะหยุด เพราะหน้าที่พลเมืองที่ดีไม่ใช่แค่การเลือกตั้งทุก 4 ปี แต่ว่ามันคือการเฝ้าระวังอำนาจทุกวัน ผมอาจไม่สมบูรณ์แบบ แต่ผมกล้าที่จะพูดความจริง และผมก็ไม่ยอมให้ความเงียบกลบเสียงของความยุติธรรม ความจริงอาจจะถูกซ่อน แต่ไม่มีวันถูกลบ และผมก็จะยืนหยัดจนกว่าความจริงจะกลับมามีที่ยืนในสังคมไทย นี่แหละผมเอง เอ็ดดี้ อัษฎางค์ ยมนาค ต่อมาคุณเอ็ดดี้ได้โพสต์ภาพนี้ เป็นการแคปโพสต์ของคุณปราชญ์สามสี คุณปราชญ์สามสีบอกเอาไว้ว่าเมื่อประมาณสักเดือนที่แล้ว มีลูกเพจท่านหนึ่งได้มาเตือนว่า ข้าพเจ้ารวมถึงแอดมินเมตตาดี คุณเอ็ดดี้ อัษฎางค์ ยมนาค และคุณดร.นิว ถูกอดีตนักการทูตท่านหนึ่งได้กล่าวหา แล้วก็ดำเนินการฟ้องร้องว่า คนทั้งหมดนี้อาจจะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังบัญชี Facebook หนึ่งที่ใช้ชื่อว่า TON ซึ่งเป็นบัญชีที่มีบทบาทในการแฉพฤติกรรมของเครือข่ายมูลนิธิปกป้องสถาบันแห่งหนึ่ง อย่างไรก็ตามแม้คดีดังกล่าวจะถูกตำรวจได้มีการยกคำร้องไปเรียบร้อยแล้ว แต่จากข้อมูลที่ได้รับฟังเชื่อได้ว่า ฝ่ายผู้กล่าวหาก็อาจจะกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้ได้มาซึ่งข้อมูลส่วนตัวของบุคคลต่างๆ เช่น การมอบหมายให้ทนายความได้ดำเนินการยื่นขอข้อมูล ทะเบียนราษฎร โดยมีการอ้างว่าคนที่ถูกเพ่งเล็งอยู่นั้น อาจจะเป็นคู่กรณีทำให้สามารถคัดลอกข้อมูลส่วนตัว บุคคลทั้งที่อยู่ และเลขบัตรประชาชน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่ง ต่อมามีเพจอวตารได้ใช้ชื่อวิภาวดีเป็นภาษาอังกฤษ เข้าไปโพสต์ข้อความในลักษณะของการข่มขู่ โดยระบุว่าระวังจะได้ไปเมืองผี ซึ่งเมื่อพิจารณาแล้วก็เข้าใจได้ไม่ยากเลยว่า นี่เป็นการข่มขู่เอาชีวิตอย่างชัดเจน คุณเอ็ดดี้ได้ตั้งคำถามเอาไว้ว่า คนแบบนี้เรียกว่าเป็นคนดีใช่ไหม ผมไม่เคยรู้จักคนที่ใช้ชื่อ TON หรือว่าต้น และดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้เขาก็ไม่ได้ญาติดีกับผมเท่าไหร่ แต่มาตอนหลังนี้เท่านั้นที่ผมเคลื่อนไหวในเรื่องของอ้น ต้น ซึ่งดูเหมือนว่าจะเคลื่อนไหวอ้นมาก่อนผมซะอีก ก็เลยเหมือนว่าเรานั้นเคลื่อนไหวไปในทางเดียวกัน แต่จริงๆแล้วเขาเคยแท็กแล้วก็เคยทัก แต่ผมไม่เคยตอบ ไม่เคยคุยกับเขามาก่อน ที่ไม่คุยก็เพราะว่าเขาเป็นเพจอวตารที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เป็นฝ่ายไหนก็ไม่รู้ แล้วก็บอกตรงๆว่าพอผมเห็นเขาเคลื่อนไหวหนักๆแรงๆ แถมข้อมูลหลายอย่างก็ตรงกันกับเรา ที่สำคัญในบางอย่างเขารู้ลึกยิ่งกว่าเราด้วยซ้ำ ผมยังไปถามปราชญ์สามสี ดร.นิว เมตตาดี ว่าใครคือต้น คำตอบที่ได้ก็คือไม่มีใครทราบเลย ได้แต่เดากันก็แค่นั้นเอง และด้วยความที่เขาเป็นเพจอวตารทำให้เขานั้นสามารถเขียนโพสต์ได้แบบแรงๆ จนทำให้กงกงนั้นโกรธแค้นแล้วก็นำไปสู่การแจ้งความ ตอนแรกผมยังไม่ทราบด้วยซ้ำว่าเขามีเรื่องอะไรกัน รู้เพียงแค่ว่ากงกงนั้นพาพวกไปแจ้งความ มารู้อีกทีหนึ่งก็คือ พฤติกรรมอันชั่วร้ายของพวกเขา ด้อมรวมมิตร ขบวนการอวยอ้น ร้ายกาจกัน อันตรายกันขนาดไหนคิดดู เขาหลอกทนายให้ไปหลอกเจ้าหน้าที่เพื่อขอเปิดข้อมูลทะเบียนราษฎร์ แล้วได้ขอคัดข้อมูลส่วนตัว เช่นบัตรประชาชน แต่ทะเบียนราษฎร์เช่นบัตรประชาชนที่เขาไปขอคัดนั้น มันไม่ใช่ข้อมูลของต้น เพราะไม่ว่าจะเป็นกงกงหรือว่าฝ่ายเราก็ไม่มีใครรู้สักคนว่าต้นนั้นคือใคร แต่ด้วยความที่กงกงนั้นเคียดแค้นต้น และเคียดแค้นเราทำให้กงกงคิดว่าต้นคือใครสักคนหนึ่งในฝ่ายของเรา ดังนั้นข้อมูลในทะเบียนราษฎร์เช่นบัตรประชาชนที่เขาไปขอค้น นั่นก็คือข้อมูลทะเบียนบ้านของเรา เรื่องนี้ถือว่าเป็นภัยคุกคามร้ายแรงมาก ขอเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองช่วยดำเนินการกับกงกงและด้อมรวมมิตร ขบวนการอวยอ้นให้ด้วย คนกลุ่มนี้มันคืออันธพาลปี 2025 และจากการที่เขาได้ข้อมูลไปว่าบ้านอยู่ที่ไหน ก็มีบัญชีอวตารมาขู่ว่าจะได้ไปเมืองผี ก็คือการขู่คอระฆังนั่นแหละ บัญชีอวตารที่ใช้ชื่อว่าวิภาวดีคือใครรู้ไหม มันก็คืออีหวังกงกงนั่นแหละ คนที่ไปแจ้งความก็คือหวังกงกง หน้าเพจของเขาก็โพสต์แต่เรื่องการทำบุญสุนทานคติพจน์สวยๆ แต่กลับสร้าง account อวตารมาข่มขู่แบบนี้ มันช่างตรงกันข้ามสิ้นดี นอกจากนี้เบื้องหลังเวลาไปไหนมาไหนก็ไปร้องไห้ไปทั่ว เพื่อที่จะเรียกร้องขอความเห็นใจว่าตัวเองนั้นคือผู้ถูกกระทำและก็ไม่ทราบเรื่องอะไรทั้งสิ้น สาเหตุของเรื่องนี้มันมีต้นเหตุมาจากการที่เราจับผิดอ้นได้และนำมาบอกเล่ากับสังคม ในขณะที่เขานั้นอวยอ้น คนแบบนี้คุณจะเรียกว่าเป็นคนดีใช่ไหม เข้าไปดูใต้โพสต์ก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาแชร์ข้อมูล บอกว่าหลายปีมาก่อนเราก็เคยโดนในลักษณะแบบนี้ เป็นกลุ่มที่อ้างว่ารักเจ้าเนี่ยแหละ ไปชุมนุมกปปส. แล้วก็มีการไปจ้างตำรวจจากทางสภ.ภาคใต้ แล้วก็ให้ไปคัดทะเบียนราษฎร์ของเราของพ่อแม่ปู่ย่ามันเอาออกมาหมดเลย แล้วมันก็เอามาแขวน เพียงเพราะเขากล่าวหาว่าเรานั้นใช้เฟซปลอมไปด่าพวกมัน ไอ้พวกที่ปากอ้างว่ารักเจ้าเนี่ยแหละค่ะตัวดีเลย อยากจะดูข้อมูลไหม เดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้ค่ะ เคยรวมตัวกันไปร้องที่ปอท.ก็ไม่บังเกิดผล เพราะคนพวกนี้นั้นมีเส้นมีสาย มีไปออกรายการโหนกระแสด้วย แต่ก็ไม่ได้ความช่วยเหลืออะไร ส่งจดหมายไปกรมการปกครองก็ได้ข้อมูลว่าใครเป็นคนคัดออกมา ตำรวจเอวนั่นแหละ แล้วมันก็โดนเพียงแค่ทำโทษตักเตือนเท่านั้นนะ พวกนี้จะคัดทะเบียนราษฎรออกมา แล้วก็เอามาคุกคาม ไปคุกคามที่บ้านคุณพ่อ คนชราอายุ 90 มันยังเอารถตำรวจไปซุ่มที่บ้านคุณพ่อ แล้วก็ถ่ายรูปบ้านมา เพื่อที่จะโชว์ว่ามันส่งคนไปคุกคามนะ ต่างๆนานา โลกมันกลมค่ะ ดูเฟซบางคนแล้วก็ได้เห็นว่ามีคนที่เป็นเพื่อนกับคนที่เคยมาคุกคามลงขันกันจ้างตำรวจสภ.ทางใต้เอาทะเบียนราษฎร์ของเรา แล้วก็ครอบครัวออกมาค่ะ คุณเอ็ดดี้อัษฎางค์ยมนาคก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นบอกว่าแบบนี้คือการคุกคามชัดเจน ถือว่าสละเอวมากๆ ต่อมาไปดูที่ขบวนการอวยอ้นตอนที่ 6 เริ่มต้นชายสี่เป็นคนเลือกเองว่าจะอยู่กับแม่ ดังนั้นเท่ากับการเลือกที่จะอยู่ในต่างประเทศ ก็เท่ากับอยู่นอกพระราชอำนาจ จึงเป็นหนึ่งในปัจจัยของการถอดถอนฐานันดร ต่อมาเมื่อครั้งสมเด็จพระบรมได้เสด็จเยือนสหรัฐ ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เข้าเฝ้า และทรงตรัสว่าจะกลับมาเมืองไทยก็ได้ มาเมื่อไหร่ก็ได้ในฐานะของคนไทย ตรงนี้ชายอ้นก็ได้เล่าสู่สาธารณะฟังด้วยตัวเอง แต่ตอนนั้นชายสี่ก็ยังคงฟังแต่แม่ไม่ยอมกลับไทย ต่อมาภายหลังครอบครัววิวัชรวงศ์ไม่รู้ว่าคิดอะไร เพราะวนเวียนพยายามที่จะกลับไทยแต่ก็ไม่กล้า ใช้วิธีมาอยู่แบบใกล้ๆ เช่น เข้าไปที่สปป.ลาว ไปสิงคโปร์ เลียบๆเคียงๆอยู่บริเวณรอบๆประเทศไทย จนอยู่มาวันหนึ่งได้ไปอินเดียแล้วก็ไปพบกับคนที่ชื่อพอพาน แห่งตระกูลชิน หลังจากพบกันครั้งนั้นพอกลับไปอเมริกาชายอ้นก็บินเข้าไทยแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ด้วยการช่วยเหลือจากหลายๆคนทั้งนักการเมือง นักล็อบบี้ยีสต์คนดังโดยทางวังก็ยังไม่ได้ทราบเรื่อง มารู้เอาตอนที่ถึงที่ประเทศไทยแล้ว มีความจริงอีกเรื่องหนึ่งเอาจริงๆไม่รู้ว่าควรจะเล่าหรือไม่ เล่าแล้วจะเป็นการระคายเคืองหรือไม่ วนเวียนคิดมาหลายวันละ แต่ก็ตัดสินใจว่าเรื่องราวมันเลยเถิดมาจนถึงขนาดนี้แล้ว ทั้งชายอ้นและขบวนการอวยอ้น แอบอ้างไฟเขียวกันจนเอิกเกริก โดยไม่ได้คำนึงถึงพระมหากรุณาธิคุณ และไม่คำนึงถึงการระคายเคือง จนสร้างความเสียหายอย่างหนัก เพราะฉะนั้นผมจึงตัดสินใจว่าเราควรที่จะต้องพูดความจริงของเรื่องนี้ เพื่อปกป้องพระองค์ ซึ่งความเป็นจริงก็คือไม่มีไฟเขียว เพราะไม่เคยมีเรื่องไฟแดง เข้าใจไหมครับ ในเมื่อไม่เคยมีไฟแดงแล้วจะมีไฟเขียวไปได้อย่างไร ลองย้อนกลับไปอ่านตั้งแต่ต้นพระองค์ไม่เคยห้าม เริ่มตั้งแต่ยังเรียนกันอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ทรงให้เลือกแล้ว แต่ชายสี่นั้นก็เลือกแม่ ต่อมาเมื่อย้ายไปอยู่อเมริกาที่พบกัน ก็ยังชวนกลับไทย แต่ชายสี่ก็เลือกแม่ ที่น่าสังเกตก็คือทำไมหลังจากชายอ้นได้พบกับคนในตระกูลชิน ชายอ้นก็กล้าตัดสินใจที่จะกลับไทย และเมื่อกลับมาได้3วันก็ทรงมีพระกรุณาลงมาว่าให้อยู่ในฐานะของคนไทย ไม่ใช่สมาชิกของราชวงศ์ ตกใจไหมคะ อันนี้ทางคุณเอ็ดดี้อัษฎางค์กำลังจะเน้นว่า ทรงมีพระราชวินิจฉัยแล้วหรือเปล่า คุณเอ็ดดี้ถึงได้นำเสนอในประโยคนี้ และเมื่อกลับมาไทยได้3วัน ก็ทรงมีพระกรุณาลงมาว่า ให้อยู่ไปในฐานะของคนไทยไม่ใช่สมาชิกราชวงศ์ แต่ชายอ้นนั้นกลับไม่คำนึงถึงพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยการเดินสายแอบอ้างความเป็นสมาชิกราชวงศ์หลอกลวงหากินกับประชาชนที่มีความจงรักภักดี ใช้ความจงรักภักดีของคนไทยเป็นเครื่องมือหากิน โดยมีขบวนการอวยอ้นร่วมกันประสานเสียง จากวันแรกที่มีหนี้สินและคดีความจากต่างประเทศ เพียงแค่ปีเศษชายอ้นคนนี้ล้างหนี้ของตัวเองได้แบบชิวๆและเริ่มที่จะเหิมเกริมด้วยการมีบริวารเป็นคนสีเทามากมาย มีมือปอปลาประกบ แล้วก็มีการออกคำสั่งให้จัดการกับคนที่เข้ามาขวางเส้นทางมาเฟียของเขา ชายอ้นรู้จักกันดีกับพวกพรรคล้มเจ้า ทั้งปวิน แอนดรู ข่าวที่แอนดรูหรือว่าสำนักข่าวต่างประเทศได้เขียนถึงเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์กับองค์ชายสี่ล้วนแล้วแต่มาจากอ้นหรือว่ามาจากครอบครัวของเขานั่นเอง การที่ไปพบกับปวินนั้นไม่ใช่เพียงแค่รู้ดีกว่าไม่รู้ อย่างที่หวังกงกงได้ออกหน้าเชียร์และตามไปเล่นงานคนที่ไม่เชื่อตามที่ตัวเองได้ป่าวประกาศในเรื่องของไฟเขียวจากวัง และเพราะคนจำนวนมากได้หลงเชื่อก็ทำให้ชายอ้นนั้นสามารถที่จะหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำและขบวนการอวยอ้นซึ่งเป็นด้อมรวมมิตรก็กินหัวคิวกันอย่างต่ำๆก็ประมาณ 20% ช่ำๆรายได้ 70 กว่าล้านก็เป็นข่าวอยู่ เฉพาะที่มาจากองค์กรที่อ้างว่าได้รับบริจาคเงิน เพื่อช่วยกิจการสาธารณกุศลเช่น การช่วยเหลือในอุบัติภัยน้ำท่วม แล้วคิดดูว่าที่ไม่เป็นข่าวจะมียอดเงินฉ่ำขนาดไหน ไปดูใต้โพสต์ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นว่า อ่านไปเกลียดไปทำตัวเหมือน 18 มงกุฎไม่อายฟ้าดิน ชัวร์มาก พวกตระกูลชัวร์นี้เหมือนกันคิดทำลายทุกสิ่งทุกอย่างคอยดูนะ กรรมจะต้องสนองพวกมันอย่างแน่นอน เชื่อมานานแล้วแหละว่าตระกูลชินนั้นมีความเกี่ยวข้องกับนายอ้น เพราะบริษัท VVV ที่อ้นทำร่วมกับนักการเมืองคนหนึ่ง ที่มีความสนิทกับไอ้เหลี่ยม ก็คงจะต้องเอานายอ้นนั้นมาเป็นเครื่องมือในการต่อรองกับท่าน แถมยังมีข่าวว่าทอนขอให้บางคนพาเข้าเฝ้า เพื่อต่อรองเสนอให้นายอ้นนั้นเป็นนายก โดยพรรคส้มจะสนับสนุน สรุปชัวร์ทั้งไอเหลี่ยมและไอทอนจริงๆนะอาจารย์ อันนี้ข้อมูลก็ดูแปลกๆสักนิดหนึ่ง ดูเหมือนว่าเป็นการจับแพะชนแกะรวมข้อมูลของคนที่เกลียดใส่เข้าไปทั้งหมดหรือเปล่า เพื่อนๆที่ได้รับฟังก็ต้องใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วย มีทางเพจแท้ทรูได้มาลงเอาไว้ว่าทำไมพวก FC ของนายอ้นกำมะลอถึงยังงองูอยู่อีก คนดีที่ไหนจะเอาชื่อสถาบันพระมหากษัตริย์มาแอบอ้างหากิน ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้มียศอะไรแล้ว แปลกมาก คุณเอเดียสดางโยมาน่าได้ไปตอบนะคะ บอกว่าก็คงจะแบ่งได้เป็นสัก 2-3 กลุ่มแหละ 1. ไม่รู้ภาษีภาษาเพราะว่าเห็นว่าเป็นลูก 2. หลงเชื่อขบวนการอวยอ้น 3. มีผลประโยชน์ร่วมกัน มีคนเข้ามาตอบด้วยบอกว่าคนไทยส่วนใหญ่น่าจะเป็นข้อหนึ่งนะ ไม่รู้จะพูดยังไง พอเราอธิบาย ก็มาแบบว่ามึงเป็นใครเขาคือใคร ก็อ้างในความเป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ลูกของเจ้าอยู่ดี ป้าก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในข้อหนึ่งนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ป้าก็เชื่อในพระปรีชาญาณของในหลวงรัชกาลที่10ป้าอยู่ในข้อหนึ่ง ส่วนข้ออื่นๆก็พยายามที่จะติดตามข่าวค่ะ ผมก็เป็นคนส่วนใหญ่แต่ก็มีสติในการไตร่ตรองนะ และฟังทุกสายข่าวแล้วก็ชั่งน้ำหนักเอาถ้าปกติชนแล้วใครด่าพ่อก็ต้องโกรธ มีด่ากลับแล้วอาจจะใส่สีคนด่าด้วย ยิ่งท่านมีฐานะไม่ธรรมดาอีก ไม่ใช่ให้ผมเกิดสักหน่อย แต่เราก็ยังปกป้องท่าน คงจะไม่ใช่ปกติชนแล้วแหละ นางตัวแม่อาจจะมีการใส่สีหรือเปล่า ถึงได้ผิดปกติชนไปซะทุกแง่เลย ดิฉันขอเพิ่มข้อ 4 ด้วย กลัวพวกแดงส้มจะตีกระทบ ก็เลยแถแบบเนียนๆ คุณตีลูกเจ้า ผมตีคุณ อีกคนหนึ่งมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าพวกงองูจริงๆก็ประมาณพวกตาสีตาสาอ่านหนังสือไม่เกิน 8 บรรทัด ส่วนคนที่มีระดับมีการศึกษาขึ้นมาหน่อย แต่ไม่ยอมเปิดใจรับข้อมูลจากเพจที่น่าเชื่อถือ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็เคยเชื่อเพจเหล่านั้นมาก่อนด้วยซ้ำ ซ้ำร้ายยังไปหลงเชื่อสลิ่มเทาเข้าไปอีก ก็เลยกลายเป็นว่างองูไปพอๆกันเลยค่ะ มาเดี๋ยวให้ไปรับฟังในสิ่งที่คุณเอ็ดดี้ได้พยายามที่จะผลิตออกมา เพื่อที่จะรายงานข่าวสารว่ามันมีความชั่วร้ายอะไรมากกว่านั้น ตอนที่ได้ฟังก็ตกใจเหมือนกันว่ามันมีในกรณีแบบนี้ด้วยหรือ
ชายคนหนึ่ง ผู้ที่หลายคนเคยเห็นหน้าในสื่อออนไลน์ พูดจาไพเราะ อ่อนน้อม จริงใจ ดูน่าเคารพ และแสดงออกถึงความจงรักภักดีอย่างเปิดเผย ทุกคำพูดดูงดงาม จนเหยื่อเชื่อสนิท เขามักจะเข้าหาคนที่มีทั้งทรัพย์สินและมีความรักต่อในหลวง สิ่งที่เขาทำไม่ใช่แค่ตีสนิท แต่เป็นการวางแผนใช้ความรักในหลวงของเหยื่อ เป็นเครื่องมือสร้างความไว้ใจ เขามักจะหลอกเหยื่อว่าจะพาเข้าวัง พาเข้าเฝ้าในหลวง มีผู้เสียหายรายหนึ่ง เป็นคุณป้าผู้สูงวัย ถึงกับยอมรับเขาเป็นลูกบุญธรรม เพราะเชื่อใจหมดหัวใจ ก่อนจะมารู้ความจริงในภายหลัง ว่าสิ่งที่มอบให้ไปไม่สามารถเรียกคืนได้อีกแล้ว อีกตัวอย่างหนึ่ง ที่เขาปั้นเรื่อง โดยอ้างว่าเขาขุดพบสมบัติโบราณ เป็นไหโบราณที่เป็นสมบัติของตระกูล ภายในมีของมีค่า ซึ่งเขาสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยการนำของเหล่านั้นไปโพสต์ไว้บน Facebook พร้อมสตอรี่ที่ฟังดูยิ่งใหญ่ แล้วค่อยเอาไปหลอกขายกับคุณป้าผู้สูงวัย ทีละชิ้น สองชิ้น ทยอยไปเรื่อยๆ จนรวมแล้วไม่ต่ำกว่า 40 ชิ้น แต่เมื่อความจริงค่อยๆ เปิดเผย ชายผู้นี้กลับบิดเบือนเรื่องทั้งหมด แล้วกล่าวหาคนที่ออกมาแฉว่า เป็นพวกริษยาที่ต้องการทำลายชื่อเสียงของเขา เหยื่อมากหน้าหลายตาที่ถูกเขาหลอก ผ่านมาหลายปี นอกจากไม่เคยถูกดำเนินคดี เขากลับมีชื่อเสียงมากขึ้น เป็นเรื่องแปลก แต่จริงที่เกิดขึ้นในสังคมไทย
ก็ หลายๆคนก็เหมือนมาให้ข้อมูลกับผมในเวลาที่มันมีกระแสอะไรต่างๆ อะไรประมาณนี้ว่าจริงไหมหรือไม่จริง เหมือนกับที่คุณเอ็ดดี้ นะฮะอัสดางยมนาคเนี่ยโพสต์ว่าท่านอ้นไปหลายอย่างแล้วก็ มีหลายๆคนก็คือเหมือนกับมาแย้งนะฮะแล้วก็คุณเอ็ดดี้ก็บล็อกไป อย่างประเด็นที่สำคัญก็คือเรื่องของการถอดยศของท่านชายเนี่ยขออนุญาตก็คือเหมือนกับว่าท่านทูตเองเนี่ยท่านทูตก็เหมือนกับว่า มาบอกให้ผมฟังว่าเนี่ยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่ผมพูดเนี่ยก็คือคนที่อยู่ในวงการต่างประเทศ หรือว่าอยู่ใน สถานทูตเนี่ยเขาก็รู้กันหมดแหละเพราะก็คือจุดหนึ่งก็คือว่า ท่านชายเนี่ยจะทำอะไรไม่ได้หรอกในเมืองไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าข้างบนก็คือสำนักพระราชวังนะครับไม่ approve หรือว่าผู้ใหญ่ไม่ approve เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็คือไม่ต้องห่วงว่าในหลวงทรงทราบแน่นอนนะครับ ท่านอ้นเนี่ยไม่ได้ถูกถอดจากฐานันดรแล้วก็ท่านชายทั้งสี่ก็ไม่ได้ถูกถอดฐานันดรเพียงแต่ว่าโดยสถานภาพของนามสกุลก็คือได้เปลี่ยนไปใช้นามสกุลวิวัชรวงศ์นะครับ
ในคลิปนี้คุณเอ็ดดี้ได้บอกเอาไว้ว่าผมช่วยนะครับ เห็นบอกว่าผมต้องรู้ดีว่าคนอ้างไฟเขียวนั้นก็คืออาจารย์อานนท์เรื่องนี้จริงเพียงแค่ครึ่งเดียว ครึ่งที่จริงก็คือผมรู้ว่าใครแอบอ้างไฟเขียวจากเบื้องสูง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งคนที่แอบอ้างนั้นไม่ใช่อาจารย์ แต่ว่าเป็นท่านจุดๆๆลองฟังกันดู อันนี้ก็น่าจะหมายถึงท่านกงกงหรือเปล่า ท่านผู้ชมเห็นสภาพลุงหุ่นอาจจะดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือ แต่ถ้าตำรวจจะดำเนินคดีกับคนที่แอบอ้างเบื้องสูง ผมเป็นพยานได้ เพราะว่าแกพูดกับผมครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายคนเลย พร้อมที่จะเป็นพยาน เพราะว่าได้ยินกับหูเลยว่าแกพูดในเรื่องของไฟเขียว แต่ตอนหลังผมจับได้ว่าไฟเขียวนั้นไม่มีจริง ผมถึงแตกกับแก แล้วแกถึงได้พาพวกมาถล่มผมตลอดเลย นอกจากแอบอ้างเบื้องสูงแล้วก็ยังแอบอ้างคนในกระทรวงการต่างประเทศด้วยว่า รู้เห็นเช่นเดียวกันกับเขา อันนี้จึงเป็นการดึงทางกต.ให้มีความเสื่อมเสียไปด้วยไหมครับ หากมีบุคคลในกระทรวงการต่างประเทศรับรู้หรือว่าพูดในลักษณะของการสนับสนุน ข้อความที่แอบอ้างเบื้องสูงย่อมที่จะถูกตั้งคำถามว่า เจ้าหน้าที่รัฐรู้ว่ามีการแอบอ้างสถาบัน แต่เหตุใดจึงไม่ห้ามหรือว่าไม่ชี้แจง ซึ่งอาจจะเข้าข่ายการละเลยต่อการปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องสถาบัน หรือว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือการขาดวุฒิภาวะและการขาดวิจารณญาณในหน้าที่ การอ้างว่าในหลวงทรงให้กลับมาย่อมสร้างภาพว่าพระองค์เข้าข้างหรือว่าสนับสนุนคนใดคนหนึ่งโดยไม่ชอบ ส่งผลต่อพระราชอำนาจทางศีลธรรม และความศรัทธาของประชาชน การนำพระนามของพระมหากษัตริย์นั้นไปกล่าวอ้าง เพื่อประโยชน์ตนเป็นการแสวงหาผลประโยชน์จากพระบารมี ซึ่งก็จะเข้าข่ายบ่อนทำลายสถานะทางศีลธรรม และความเป็นกลางของสถาบัน การแอบอ้างเบื้องสูงโดยไม่มีมูลไม่เพียงแต่เป็นการบ่อนทำลายเกียรติยศของพระมหากษัตริย์ แต่ยังทำลายความไว้วางใจของประชาชน ต่อทั้งสถาบันพระมหากษัตริย์และหน่วยงานของรัฐที่มีความเกี่ยวข้อง หากรัฐเพิกเฉยต่อพฤติกรรมเหล่านี้ ก็จะส่งผลให้คนในสังคมนั้นเอาอย่าง โดยไม่ได้มีความละอาย สุดท้ายสถาบันก็จะกลายเป็นเครื่องมือของคนที่อ้างว่าตนนั้นจงรักภักดี ทั้งที่ในทางปฏิบัติแล้วกำลังบ่อนทำลายโดยไม่รู้ตัว ต่อจากนั้นทางคุณเอ็ดดี้ได้โพสต์ในคลิปที่มาจากทางเพจแท้ทรูในการแฉถึงขบวนการ 70 ล้านนะคะ ที่มีการหอบออกไปนอกประเทศ จะจริงเท็จแค่ไหนเดี๋ยวเราไปฟังคลิปพร้อมๆกันค่ะว่าทางแท้ทรูบอกว่าพบหลักฐานในการเชื่อมโยงว่าอ้นนั้นคือตัวการในการสั่งจุดๆ
ขบวนการแอบอ้างเรียกรับเงิน โดยมีอ้นเป็นหัวโจก แอบอ้างอดีตฐานันดรศักดิ์ของตนสร้างความน่าเชื่อถือ เรียกรับซองจากการออกงานอีเวนต์ต่างๆ ยิ่งแอบอ้างเป็นเจ้าแล้ว ซองยิ่งหนัก จะให้อ้นมาต้องยอมจ่ายกันเป็นล้าน แต่บรรดาเศรษฐีเจ้าของกิจการก็ยอมจ่าย เพราะคิดว่าเป็นการซื้อบารมีจากคุณชายกำมะลอมาคุ้มกะลาหัว และเหตุผลที่ขบวนการแอบอ้างใช้ในการเรียกซองนั้น เป็นการนำไปเพื่อใช้ในสาธารณกุศล ฟังดูดีแบบนี้ เลยไม่แปลกใจที่จะมีลูกค้ามาใช้บริการกันอย่างมากมาย และนอกจากรายได้ของการเดินสายแอบอ้างแล้ว ยังมีรายได้จากการหลอกลวงประชาชนอีกหนึ่งช่องทาง โดยออกอุบายทำทีเป็นจัดตั้งองค์กรเพื่อสาธารณกุศลขึ้นมาเป็นฉากบังหน้า แล้วเปิดรับบริจาคเงินจากประชาชน โดยอ้างว่าจะนำไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบอุทกภัย แต่ความจริงกลับพบว่า มีการโอนเงินจากบัญชีรับบริจาค ไปเข้าบัญชีของนายอ้นเป็นจำนวนหลายล้านบาท จนเมื่อล่าสุด มีการขุดคุ้ยเส้นทางการเงินนำไปสู่การเปิดโปงผลประกอบการของขบวนการนี้ออกมา ก็พบว่าในระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือน ขบวนการนี้มีรายรับเข้ามาเป็นจำนวนเงินกว่า 70 ล้านบาท โดยที่เงินจำนวน 70 ล้านบาทนี้ไม่เคยนำไปใช้ในสาธารณกุศลเลยแม้แต่บาทเดียว โดยเงินจำนวนทั้งหมดที่ได้มานั้น อ้นได้มอบหมายให้สาวคนสนิท ที่ชื่อว่าพราดา สาวนางงามคนดังที่มีข่าวหนาหูว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับอ้น เป็นผู้จัดการเงินจำนวนดังกล่าว โดยการนำไปฝากไว้ในบัญชีของธนาคารเวลแฟโก ประเทศสหรัฐอเมริกา และยังมีหน้าที่ทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆ ให้กับอ้นอีกด้วย เปรียบเสมือนเหรัญญิกส่วนตัวก็ว่าได้ ข้าวของที่นำมาแจก ก็ไปหลอกขอจากบรรดาผู้ประกอบการธุรกิจต่างๆ มาอีกที สวมบทเป็นนักบุญทุนคนอื่น สร้างภาพหลอกลวงประชาชนไปวันๆ มาลองมองกันใหม่แล้วตั้งสติ ว่าผู้ชายคนนี้เป็นแค่อดีตท่านชายคิดถึงบ้านจริง ๆ หรือเป็นเนื้อร้ายที่กำลังกัดกินสถาบันกันแน่
อันนี้ตกใจมากมีนางงามพราด้านั้นเข้าร่วมด้วย ที่เคยออกมายอมรับแบบหัวเสียว่าคบกันจริง แล้วก็อย่าได้สนใจอย่ามาสนใจนะ เพราะว่าเขาไม่ใช่คนสาธารณะแบบฉัน เขาไม่ใช่นางงาม ไม่ใช่ดารา ที่จะมาจ้องจับผิด ขอให้ทุกคนให้ความเป็นส่วนตัวนะตอนนั้น แต่เอาละสิ กลับมีข้อมูลของทางแท้ทรูว่ากลายเป็นเหรัญญิกให้กับคุณอ้นด้วย แล้วตอนนี้คุณพราด้าอยู่ที่ไหน แล้วยังทำงานอยู่กับทางมิสแกรนด์หรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่ทราบได้เนาะ เพราะว่าก็ไม่ได้ติดตาม เราเข้าไปดูใต้โพสต์นะ ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นบอกว่า โอ้มาไกลได้ขนาดนี้เลยเหรอ ช่างกล้าคิดกล้าทำทั้งที่เวลาโพสต์ก็จะโพสต์ถึงรูปพ่อ โพสต์ถึงตอนเด็กบวชให้พ่อแต่การกระทำนั้นช่างย้อนแย้งกับภาพที่สร้างร่างที่เป็นแต่จริงๆพวกเขาก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกต่อไปแล้วเป็นแค่การกระทำส่วนตัวของคนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นที่ขาดถึงจิตสำนึกน่าขยะแขยงมากเลยเจ้าชายกำมะลอคือเนื้อร้ายที่ทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเสียหายแก๊งนี้เป็นภัยต่อสังคมต้องกวาดทุกคนที่อยู่ในแก๊งนี้ให้สิ้นซากไปจากสังคมไทย ขอขอบคุณทางเพจนี้ที่ได้ทำคลิปออกมาคนไทยยังหลงเชื่อกันอยู่จะได้หูตาสว่างบ้างทราบมาว่าตอนนี้หนุ่มนามสกุลดังผู้ร่วมขบวนการผู้ก่อตั้งมูลนิธิก็ได้หลบหนีลี้ภัยออกไปนอกประเทศแล้วใช่ไหมคะขอเสนอให้มีการทำคลิปในการตีแผ่เรื่องราวของคนคนนี้ด้วยก็จะยิ่งดีค่ะ ก็น่าจะหมายถึงคุณโปลิสหรือเปล่า ที่เป็นนามสกุลดังด้วยเช่นกันเดี๋ยวหลังจากนี้ทางแท้ทรูก็คงจะขยี้ออกมาเรื่อยๆดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่มีการนำเสนอก็จะเป็นข้อมูลของทางคุณเอ็ดดี้อัสดางโยมนาคแล้วก็ในเพจของแท้ทรูที่ได้มีการพูดถึงท่านอ้นแล้วก็ตัวละครใหม่ก็คือคุณพราด้าหรือเปล่าและนอกจากนั้นก็ยังพูดถึงหวังกงกงด้วยนะคะที่มีการเชื่อมโยงไปถึงการขู่เอาชีวิตแล้วก็อวตารทั้งหลายแหล่ ดังนั้นอยากให้เพื่อนๆนะคะรับฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณค่ะว่าคุณคิดว่าในความคิดเห็นในการจับผิดในการแจ้งเรื่องราวพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณเอ็ดดี้อัสดางโยมนาคและทางแท้ทรูก็สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ว่าคุณเชื่อเขาหรือไม่ตามข้อมูลที่เรานำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันได้รับฟังข่าวรอบด้านแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ